ผมคิดว่าช่วงนี้มันระบบมันน่าเบื่อไปหมดแล้วครับ map ดังๆก็ช่วงนี้ก็จะตกปลา map Skibidi Strongest ซึ่งผมมันเริ่มเบื่อแล้วอะ แล้วไปเปลี่ยนบรรยากาศเป็น map ผี แล้วผมก็ได้เจอ map หนึ่งครับ เป็น map ที่รวมเหล่าผีที่เป็น creepypasta ละมั่ง ซึ่ง map นั้นคือ Pillar Chase 2 นั่นเอง เอาจริงผมหาได้บอกว่าพี่โกซุปเลยเนี่ยต้องขอบคุณพี่มากครับ ไม่งั้นผมเบื่อตายแล้ว ซึ่งเกมนี้การเล่นง่ายๆก็ ไงดีเล่นง่ายๆคือ ผีฆ่าคน แล้วก็ คนก็ต้องหนีผีให้ได้จนเวลาหมดนะมันนะ โอ้ย แค่นั้นเลย ถ้าผีฆ่าได้เวลาก็จะเพิ่ม ถ้าคนทำ quest เวลาก็จะลดนะมันนะ เกมง่ายๆนะ แล้วก็อัปเดตนี้ก็จะมี skin คริสต์มาสนะมันนะ แล้วก็จะมีพีเซ็กเป็นตัวละครใหม่ด้วย ใช่ แล้วผมได้ซื้อมาแล้ว บอกเลยว่าจะเป็นยังไงครับ ไปดูในคลิปได้เลย แล้วก็หรือบอกจะมี คนใหม่มานะ แล้วก็คนใหม่มา2คน แล้วก็คนที่ทำในเรื่องให้ผมเมลทำในเรื่องเมลอนเพกาให้ผมอีก1คนนะนะ ก็คือสกายนั่นเอง แล้วมาดูว่าการเล่น Pillar Chase ของพวกเขานั้นจะเป็นยังไงกัน งั้นเราไปดูคลิปกันเลย เอ้ย ก่อนไปดูครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับคลิปต่อๆไปด้วยนะครับนะ ซึ่งคลิปนี้ผมขอประมาณ 10 ไลค์ เพื่อทำคลิป Pillar Chase EP 2 นะครับผมนะ งั้นก็ไปดูคลิปกันเลย <coughs> โอเค แล้วก็มาอยู่ใน map แล้วนะมันนะ Pillar Chase 2 บอกเลยว่า map นี้เป็น map ที่ เป็น map ที่ก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นก็ คนเล่นก็ แตะหลักพันอะนะใช่ไหม แต่หลักพันเกือบหมื่นเลยนะ อัปเดตทีก็แตะหลักหมื่นหมื่นกว่า แต่ไม่เท่า Strongest หรอก กับฟิตด้วย หลักแสนนะโอ้ย แบบนี้ก็จะมีแบบอัปเดตใหม่ก็จะมีพวกคริสต์มาสนะ ซึ่งผมหาครบหมดแล้ว นี่มีอิงเฟล ฟ็อกบอลฟูติ เวเปอร์ โรสแมรี่ วิส อีอี ฟอเรสคิง แล้วก็ไอคอนศาสนานะมันนะ ซึ่ง การแนะนำตัวละครของเราเนี่ยจะไม่แตกต่างกับทุกคนนะครับนะ เพราะฉะนั้นเราจะบิดออกเกมไปละ บ๊ายบาย พูดอะไรครับพูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น การแนะนำตัวเราจะไม่เหมือนใคร คือ <coughs> ก็บอกว่าคนใหม่ เอ้ย ก็บอกว่าคนใหม่3คนเนี่ยก็คือ ทุกคนจะเห็นตั้งแต่ผมพูดตั้งแต่ครั้งแรกแล้วนะก็คือข้างบนนั่นเอง ซึ่งเราจะไปหาพวกเขากัน อันดับแรกเราต้องมองท้องฟ้าก่อนนะ
You are my sunshine, my
เหมือนผมรู้ละว่าใครชื่อว่าท้องฟ้า เราจะไปหากันนะนะ ไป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  เขาอยู่ตรงนี้ แน่ เป็นไง เจอแหล่งกบดานเข้ามาแล้ว
ว่าย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาทำไมอันนี้มันแหล่งกบดานนะเว้ยมาทำไมเนี่ยบุกรุกสถานที่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย วะ ไม่ใช่กดและกด เฮ้ย
เอา
ใช่
กูไปแล้วเดี๋ยว
ออก ออกไปออกไป
ใครวะเนี่ย
เฮ้ยออกไปออกไปบุกรุกสถานที่
ออกไปออกไปออกไป
ออกไปออกไปออกไป
ออกไป
ทุกคนครับ ผมว่าเราต้องมีแผนสองว่ะเราต้องหาคนเราต้องเอาเพื่อนเก่าเรากลับ เฮ้ย
อ้าวเร่เข้ามาเร่เข้ามา
กูต้องการกำลังเสริม มันมีสองตัวที่ไหนก็ไม่รู้มัน มาทำร้ายกูอะ
งู
ตามมา
เฮ้ยมึงใครอ่ะ
เฮ้ยมือใครมือใคร
เฮ้ย
ไม่มึงใคร
เฮ้ย
Get out get out get
อ้า วใจเย็นๆครับพี่เราคุยกัน
เอาลุม
get out
ได้นะเราคุยกันได้ใจเย็นๆพี่อย่า
เฮ้ยลุมกระทืบเลยลุมกระทืบ
get out
เพิ่งใส่อารมณ์กัน
ลุมกระทืบลุมกระทืบลุมกระทืบ
เฮ้ยใจเย็นๆใจเย็น
เอ้ยเดี๋ยว
พอละพอละ
ใครวะน่ะเอ้ย ใครน่ะ เป็น
โอเคมาโอเค
เออ
นี่ฮะคือตัวละครใหม่3ตัวของเราก็จะมี สูงเอ้ยมีตังนะเหมือนนะมีแฮงค์แล้วก็มีสกาย นี่ทุกคนก็น่าจะรู้จักกันมานานแล้วนะตั้งแต่คลิปนี้เราคัดแล้วมานะ <coughs> สกายเนี่ยเป็นคนคิดในเรื่องให้หมดเลยนะนะแต่ มัน
พอ
เขาได้ยินเสียงหมา
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไอแฮงค์เนี่ยเรารู้จักกันในนามตัวตลกผีบ้านะเหมือนนะเขาจะหัวเราะเป็นบ้าตลอดเลยนะเหมือนนะ
ไม่ กูคิดจนจะตายอยู่แล้วไอ้เหี้ยตอนนี้เป็นตัวตลกไอ้สัส
แล้วอันนี้คือ แล้วคนนี้คือคนใหม่แบบใหม่แท้จริงนะเราไม่เคยเห็นเขามาก่อนในชีวิตนะหมดนะ ในช่องเราเราไม่เคยรู้จักเลยฮะไอหน้าโรบอกตัวสีฟ้าผิวสีดำเนี่ยไม่เคยเห็นมาก่อนเลย
บวมเป่ง
ทำไมอ่ะ
เราจะเห็นเขาครั้งแรกในชีวิตนะมาแล้วเขานั้นเป็นคนที่ใช้ตัวละครเวลเยอะที่สูงที่สุดนะฮะเวล40เลย เยอะกว่าไอแฮงอีกนะเวล20บอกเลยว่าเขานั้นชำนาญ
เยอะกว่าเขาสิบเยอะเยอะกว่าเขา18
แน่นอน
ให้พูดจริงๆเขาเกลียดไทเกอร์สไลด์
เอ้ย แปดแปดแปด
โอเค
เยอะกว่าเขา8เลเวล
ใช่ โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับเราจะมา ready กันเลย
ใครที่พลเบิด
ไปทีม
เบอร์หนึ่ง
ไปแป๊บ
อะไร อะไรอ่ะ
รู้เปล่าเมื่อกี้เขาเห็นหุ่นกระป๋องทีเพิร์ด
ไป
โอ้ what the fuck
ว้าวให้เจอกล่อง
เราหามีตังก่อนนะตอนนี้เพราะมีตังเป็นคนที่ชำนาญที่สุด ยกเว้นถ้ามีตังจะไม่ตายคนแรกนะ Finding Friend Finding Friend เราต้องหาเพื่อนให้ได้
แต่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 
มาดิไอ้เปา
แต่แต่แต่
ตาพาไปหน่อยพาไปหน่อยพาไปหน่อย
เอ๊ะแต่กูเจอฟอกบอลเมื่อกี้
เอ้ยปกติ
โอ้ยตกใจหมด
โอ้โห
เฮ้ย ได้ PCX Slayer ว่ะ
พี่โอ วิ่งหนีแล้ววิ่งหนีเอ้า
โอ้ ย ฆ่าไม่ตายเลยเถอะขนาดนี้
โอ้โห
โอ้
โอ
โอ้ผมเจอคนตัวระเบิด
้ย
อย่าไปมองมันโอเคอย่าไปมองมัน
ว้าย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 
เปิดกล่องแป๊บ
ผมได้ยินเสียงคนทรมานเฮ้ยสกายบอกเปิดกล่องแสดงว่าสกายอยู่ตรงกล่องของขวัญทุกคนอย่าไปตรงนั้น
แล้วเขาไล่ฆ่าใครบางคน
นั่นคือสิ่งสุดท้ายที่เขารู้
ไอ้คิดแล้วกูอยู่ตรงกล่องของขวัญ ก็บ้านเราอู้เล่นบันไดนะมาหน่อย
มานี่เก็ตโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยไล่กูเหรอ
ไปอะไร
เอา
ไล่เป่า
ไล่เป่าทำไมโอ้โนไอ้เป่า
คนหนึ่ง
โอ้ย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 วิ่งหนีก่อนเก็บกระดาษ
ทำไมได้ยินเสียง
วิ่งหนี โอ้ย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 
โอ้ยจริงละโอ้ยจริงเมื่อกี้ไม่โอ้ยตอนนี้โอ้ยจริง
มัน warp thunder warp เมื่อกี้
ฮัลโหลจอย
โอ้ยชิบหาย หนี แห้งหนีไปไปแล้วจ้า
โอ้ไม่
ให้ตายเถอะ ฉันเกลียด โอเค
ไอ้เหี้ยทาวิ่งอย่างกวนอ่ะทาวิ่งโคตรกวนอ่ะ
ท้าวิ่งใคร
แห้งอ่ะ
ดิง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 
บอกเลยนะสกายว่า say goodbye the world
โอ้ย
ตายโดน
ไอ้ตัง ไอ้ตังรอดอยู่ใช่ไหม
รอด
รอด
ไม่รู้
มีตังยังไม่โดนเลยมั้งยังไม่โดนตีเลยมั้ง
ผู้ชนะสองคนที่เจ็บ
แต่กูดูแล้วน่าจะมีใครสักคนโดนกินตับแน่
เขาโดน eliminate ไปแล้ว
ๆเอ้านั่นเรียบร้อยมีตัง
เฮ้ยเฮ้ยชีวิตใช้เวลาหลอกล่อชีวิตใช้เวลาหลอกล่อ
หนี
สกาย กะ รู้ป่ะสกายนี่แบบ
เฮ้ยเฮ้ยเอ้าเฮ้ย
เรียบร้อยเรียบร้อย
โอ้ย
กายรู้ป่ะสกาย
What the fuck ตัวระเบิด
เราชนะแล้ว แต่ต่อไปผมได้เป็นนะเนี่ยไป
อย่าอย่าอย่า
อย่า
Do you want to play with me เรียบร้อยจะเล่นกับกูป่ะ
โอ้หัวเป็นเว้ยเจ้าของช่องกู
โอ้โหโอ้โห
ผมดูก่อนว่ามีเวลากี่นาที2 ทีก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น
สามารถพาเขาเข้าไปในกลางอันนั้นได้ไหมเขาไม่เคยเข้าไปเลย Final Act อะ
ตึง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 
ไม่ได้ยินเสียงใกล้ๆเนี่ย
เหรอ
ก็ใช่มันใกล้มากมันใกล้แบบมันใกล้ตายมากหมายถึงกูเนี่ยใกล้แหละชอบพ่นขี้มาเลย
โอ้โห
ตากูเลยขนาดเนี้ย
เอาปิ่นเอาปิ่น losing
มีคนแดกด้วย
หูยำยำยำโอ้ย
หลับแต่หลับ
กระโดดกระโดดตี
มาแล้ว
อืม
มาเลยเถอะขนาดนี้กูไม่อยากวิ่งเลย
ฟาวอยู่ครับตึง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 
ตอนเนี้ยเข้าสู่บทเติม
เขาโดนว่ะเขาว่าเขาโดนว่ะ
ใครเหลือรอดคนสุดท้ายผมจะพาไปโดเมน
เข้าสู่บทจริงจังซีเรียล
ตึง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 
อะไรซีเรียลอะไร
ตึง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 
โอ้โห
เฮ้ย
ตึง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 
ยอม
กำลังจะบอกว่าให้รับ medic นี่ไปเลยมึงจะวิ่งหนีกูทำไม
รับดี
ตึงตึงตึง
ตายตายสภาพเนี้ยอยู่ข้างหลังเลย หนีหนีหนีมีนั่งหนี
ไม่ขอเก็บ quest หน่อย
เป็นอยู่ข้างหลัง
ตึกตึกตึก
โอ๊ยมันไม่ได้แล้วมันโดนเล็งแล้วมันตายแล้วอ่ะ
อยากรู้ว่ามันมีใครทำ quest กับกูบ้างไหมเนี่ย
ตึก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 
โอ้ยหัวกูโล้นเลย
ไอเจโคตรเนียนอะ
ไอ้ตัง
ไอเจโคตรเนียนอะ
Skibidi Toilet
เจเหมือนฉากแบบฉากกำลังฉากพีคอะไอเจเหมือนกำลังเจอฉากแบบเขากำลังสู้กันอย่างเมามันอะไอเจเดินเปิดประตูไอเจก็กลับเข้าห้องไปอะ
กูไปเอาอันนี้แป๊บ กูเอากล่องของขวัญแป๊บ
เหี้ยโคตรเหี้ยเลยอะ
10 บาทไอ้เหี้ย กูล่าใครดีวะระหว่างสกายกับเปา
ระวังนะ
เอ๊ะ
โอ้โห
เอ้า
กูว่ายังไอเป็น ไอเจหนี
ทางตัน โบ เพิ่ม stamina ไอ้เปาไม่ไหนวะ โอ้ยมันขึ้นแบบนี้
ดีแล้วดีแล้วหนีหนีไอเจหลบหลบหลบ
ตามมาตามมาตามมา
เจอเปา
ไอเจ
เอา
กู
ทางตันแล้วเนี่ย
มึงดูกระซวกไส้กูแตกแน่ๆไอเจหนีให้เร็วที่สุดหนีให้ได้นานที่สุด
ทางตันแล้วเนี่ย
ยื้อให้สกาย หรือมึงไม่รอดแล้วมึงก็สกายเหมือนกันอะ
สกาย double สกาย
มึงก็สกาย
เฮ้ยเดี๋ยวกูกดผิด
เหมือนกันทั้งสองคนอะ
โอ้ย ตาย
สกายพี่ไป
ว้า
โอเค สรุปคือเหลือแค่สกาย only one
มา
สกายน่าจะรอดนะ
บายติ
โอ้ยสกาย
สกายรอดกับสกาย
สกายสกายช่วยสกายแล้วตอนนี้สกายกำลังหนี
ตึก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 
สกายสกายเลยสกายเพื่อนช่วยสกายเลยสกาย แต่ว่าจะพาสกายไปต้องแอคไง
เอาลืม โอ้ยเชี่ยกูลืม sorry ด้วย
สกายเห็นของต้องกัน
ไม่ใช่ map อะไรวะ แบบนี้ด้วย
แน่นอนเวล2เลยแหละ
เฮ้ยแต่เวเปอร์มันปรับใหม่นะเว้ย damage มัน80เลยนะเว้ย ตีที
กาก
ตีทีคือกระดูกหักเลยเว้ยเปล่า
โอ้ยทำไมต้องอ่านนี้ด้วย
แล้วกูจะรู้ไหม ก็ไม่รู้
โอเค
ฮะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจอแฮงเจอแฮงเราต้องรีบหนี
กูยังไม่ได้ตั้งตัวเลย เน็ตกูกำลังหมุนวงเวียนอยู่เลยตอนนี้
ตายตาย
ตายแล้วพี่ชายทำอะไรครับ ตาที่แล้วพี่ชายทำอะไรผมไว้
ตายที่แล้วพี่ชายทำอะไร ตายที่แล้วเขาเป็นแค่กระป๋อมเดินได้ ทำ quest ทำ quest ถึงมันจะไม่ได้ตังค์เฮ้ยแฮงมาดี อ่ะเอา med kit ไป med kit ไป
โอ้ขอบคุณมากสภาพเขาตอนนี้ล่อยหลอมาก
มันอยู่ไหนวะ
จากการถูกกระซวกไส้
เฮ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ยเกรดโกโจ
อินเตอร์จอย
เฮ้ยใคร
ได้
เฮ้ยปิ่นทำไมร้องอย่างนั้น
ฮัลโหลสกาย
ฮัลโหล
แป๊บนึงกูขอกองขอกัน
ฟ้ามันมีเหรอเอ้ยไม่ใช่มันอยู่ไหนวะ
ก็เจอแล้ว
โอ้ชิบหายละเหนื่อยหอบแดกตาย
นี่ก็
โอ้โหโอ้โห
ตามตอนนี้มันอยู่ไหนวะ เฮ้ยทำไมเลือก
อ๋อตังระเบิดไปแล้ว
เฮ้ยกูถามว่าไม่กูถามว่าไอ้ตังบอกหน่อยว่าผีมันอยู่ไหน
อยู่สักที่หนึ่งแต่อยากรู้ว่าเดี๋ยวบอกให้
ใช่เหรอวะ เฮ้ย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 เดี๋ยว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 สกายดีสกายดี
เป็นอย่างมาทางนี้
ตุกตุกกะจิกตุกอ้าวรอด
นั่นแหละ
ตุกตุกกะจิกตุกตุกกะจิกตุก